ข้าวแดงแกงร้อน ก็สวัสดีครับพี่น้อง มามื้อนี้เฮาเป็นแจ่วปลาร้านะครับ เอา หน่อไม้ก็ต้มใหม่ๆ เลยครับ พุ้นล่ะ แจ่วปลาร้าเนาะ เอาไป หน่อไม้ต้มมาใหม่ๆ ปลาน้อย ต้องเอามาราดข้าวครับ ราดข้าวแล้วก็คน คนเอา คนให้เข้ากัน เนี่ย ข้าวแดงแกงร้อน ปลาร้าเป็นตัวๆ นะ ปลาร้า <laughs>